ขอให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติไว้เฉพาะหน้า เอาความรู้สึกทั้งหมด อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเรา หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอย่างไรก็ได้ตามที่เรามีความถนัด วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2556 เป็นวันจักรี คือวันสถาปนาพระราชวงศ์จักรี เราจะเห็นว่าพระราชวงศ์จักรีที่เริ่มตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มา ตั้งแต่สมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 1 นั้น บ้านเราเมืองเราก็มีการพัฒนา จนเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตามลำดับ ต้องกล่าวว่าถ้าเป็นบุคคล สมัยเก่าหน่อย ถ้าไม่เคยออกจากบ้านไปเลย มาเห็นสภาพบ้านเมืองยุคนี้ ก็อาจจะเกิด การตื่นตระหนก ตกใจว่าสภาพบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้เชียวหรือ การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติ องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ชัดเจนแล้ว ไม่ว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของคนอื่นก็ดี ร่างกายของสัตว์อื่นก็ดี ตลอดจนวัตถุธาตุทั้งหมด มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปในท่ามกลาง และสลายตัวไปในที่สุด ระหว่างที่ดำรงขันธ์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิต หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็ประกอบไปด้วยความทุกข์เป็นปกติ สิ่งมีชีวิต ก็ทุกข์จากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ การเศร้าโศกเสียใจ การปรารถนาไม่สมหวัง การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเป็นต้น สิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็มีสภาวะทุกข์ ก็คือก้าวเข้าไปหาความเสื่อมอยู่ตลอดเวลา ท้ายสุด แม้แต่สิ่งที่แข็งแกร่งมั่นคง อย่างตึกรามบ้านช่องก็ดี ภูเขาก็ดี หรือแม้กระทั่งก้อนหิน ก็ค่อยๆเสื่อมสลายพังลงไปตามลำดับ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต้องมั่นคง ต้องยืนยง ต้องอยู่อย่างที่เราต้องการ เราก็จะประกอบไปด้วยความทุกข์มาก เพราะไปฝืนความเป็นจริง และท้ายที่สุดสรรพสิ่งทั้งหลายก็ไม่อาจจะยึดถือมั่นหมายเป็นตัวตนเราเขาได้ เพราะว่าทั้งหมด ก็ล้วนประกอบขึ้นจากธาตุสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม ก้าวเข้าไปหาความเสื่อม แล้วก็พังไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ ร่างกายของเราก็ดี ของคนอื่นก็ดี ของสัตว์อื่นก็ดี หรือวัตถุธาตุต่างๆ ที่ทรงตัวเป็นรูปร่างก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนประกอบของธาตุสี่ ซึ่งเป็นสมบัติของโลกนี้ ให้เป็นรูปเป็นขันธ์เพียงชั่วคราว สิ่งที่มีชีวิตก็จะมีดวงจิต เข้ามาอาศัยอยู่ เพื่อประกอบกรรมความดี หรือว่าสร้างกรรมความชั่ว แล้วแต่สภาพจิตที่บงการ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น แม้กระทั่งราชวงศ์จักรีของเรา ที่ยืนยงมา เป็นระยะเวลา 200 กว่าปี ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา ตัวของเราก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จากเด็กเล็กเป็นเด็กโต เป็นเด็กหนุ่มเด็กสาว เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นวัยกลางคน เป็นคนชรา ท้ายสุดก็ก้าวไปสู่ความตาย เมื่อเราเห็นชัดเจนว่าร่างกายนี้ หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเราเขาได้ จิตใจของเรา ก็จะประกอบไปด้วยความเบื่อหน่าย อยากจะหลีกหนีไปเสียให้พ้น เราก็ต้องอาศัยกำลังของศีล ของสมาธิ ของปัญญา ในการนำตนให้พ้น ไปจากร่างกายนี้ ไปจากการเกิดมาในโลกนี้ ก็ด้วยการที่เราตั้งใจรักษาศีลทุกสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นละเมิดศีล ไม่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นละเมิดศีล เมื่อเราตั้งสติ ระมัดระวังรักษาศีลอยู่เป็นปกติ สมาธิของเราก็จะค่อยๆทรงตัวตั้งมั่นขึ้น เมื่อสมาธิตั้งมั่นขึ้นเราก็มีกำลังในการกดกิเลส คือรักโลภโกรธหลงให้ดับลงชั่วคราว เมื่อกิเลสคือรักโลภโกรธหลงโดนอำนาจสมาธิกดดับลงชั่วคราว จิตใจของเราก็มีสภาพความผ่องใสมาก สามารถพิจารณาเห็นความเป็นจริง ว่าสภาพร่างกายของเรา ประกอบไปด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ โอกาสที่เราจะประกอบไปด้วยความทุกข์เช่นนี้หรือทุกข์ที่หนักกว่านี้ ก็จะมีอยู่เป็นปกติ อย่ากระนั้นเลย เราควรที่จะหาทางหลุดพ้นดีกว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นสภาพร่างกายของเราก็จะไม่เป็นที่ต้องการ โลกนี้ก็จะไม่เป็นที่ต้องการ เมื่อสภาพจิตของเราไม่ต้องการในร่างกายไม่ต้องการในโลกนี้ ก็จะเกิดความเบา เราก็ค่อยๆถอนจิตของเรา ออกจากการยึดมั่นถือมั่นในตัวตน คือร่างกายนี้ ในตัวตนของผู้อื่นคือร่างกายคนอื่น หรือว่าถอนความยึดมั่นถือมั่นในการเกิดมาในโลกนี้ หรือการเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ถ้าสามารถรื้อถอนสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ออกจากใจได้จริงๆเราก็จะหลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงจำเป็นที่ต้องทบทวนศีล สมาธิ และใช้ปัญญาในการพิจารณา จนกระทั่งสภาพจิตยอมรับว่าร่างกายนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ไม่มีอะไรให้ยึดถือมั่นหมายเป็นตัวตนเราเขาได้ เมื่อจิตสลัดออกจากการยึดมั่นถือมั่น เราก็จะก้าวล่วงจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุด ลำดับต่อไปแค่ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะรับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ประคับประคองรักษาอารมณ์ใจของเราเอาไว้ โดยการแบ่งกำลังส่วนหนึ่ง อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกหรือคำภาวนาหรือภาพพระของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ของเราก็ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลต่อไป